บล็อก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 เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูกูไม่ได้ออกกูไม่ได้ออก
เออไม่ออกก็ไม่ได้ออกก็แล้วไม่ได้ออกก็แล้ว
ไอตองไม่ใช่ปะไอตอง
บทน้อยของบาทหลวง
โอ
ไอ้นั่นเดี๋ยวนี้
้
แคมเบลกูอยู่กูอยู่สวนสนุก
ด่าน ด่าน ด่านตลกด่านตัวตลก
เชีย
ฉันเกลียดฉันน่ะเกลียดหมอกนี่จริงๆ
ตองตอง
กูอยู่สวนสนุก
ปั่นไฟเลยแล้วกัน
เอ้ย เอ้ยตองต้องซื้อนิโคลัสอะไรตอง
กูอยู่ตรงไหนเนี่ย
ข้างล่างเป็นเสียงพูดเลยตอง
มึงอย่าอวดเลย <laughs> ไอ้สัตว์นี่มันจะหลอกล่อให้กูเติมอย่างนั้นเหรอ
ไปแล้ว
ตัวอะไรก็ได้
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
ที่ไม่ใช่ไมเคิล
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรก็ได้นะ
มึงอยากรู้ปะ
กดเฟก
ฮะ
เฮ้ยกูเห็นแล้วมองกูอยู่กดเฟซมองกูอยู่
ตัวอะไรวะ ใช่เหรอ
เรียบร้อย
เอาเฮียกดเฟกจริงกูพูดเล่นนะเนี่ยเดี๋ยวกูพูดเล่นจริง
ไอ้เหี้ยไม่นูไม่นู
เดี๋ยวกูพูดเล่นจริงเมื่อกี้กูพูดเล่นจริงไอ้เหี้ย
ชิเนี่ยดอกเดียวแตกนะไอสัตว์
ไม่นูไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ ไม่ตองตองตองก็คือประเด็นคือด่านนี้ด้วยนะคือด่านนี้แม่งมองโคตรยากบอกเลยโกเฟกอะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วแล้วมึงเอาหมอกมาด้วย
โอ
เฮ้ยกูมากูมา
้
โอ้โห
เฮ้ยบล็อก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 
บล็อก
มอง
อุ้ย
บล็อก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 
มอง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 
ตีไม่โดน
บล็อกบล็อกบล็อก
มองแล้วมองแตกแล้วมองแตกแล้ว
บล็อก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 
บล็อกหมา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 
โดดมาโดดมาโดดมา ไปไปไป อย่าวนอย่าวนบอกให้
เฮ้ยมึงกูฉีกนะ
แล้วมันตีกูทำทำไมวะมึงทำไปทำเหี้ยอะไร
<laughs>
I love you so
กูไม่บล็อกกูปั่นไฟกูไม่บล็อกกูปั่นไฟ
ได้ได้กูไม่บอกละ ใครทั้งนั้นกูไม่สนใจ
เอามันเข้าโหมดเตลมันเข้าโหมดเตลแล้วมันเข้าโหมดเตลแล้วกูไม่เห็น
กูไม่รู้มันอยู่กูอยู่กู
ปั่นไฟเลย
มันเข้าโหมดเตลอยู่มันเตามันเข้าโหมดเตลอยู่
อยู่กู
อ้าวลูกกูเอาตายยากมาเฮ้ย
อยู่อยู่เนินอยู่เนินอยู่เนินกำลังเข้าบ้านใหญ่ไปละ
เอ้ยไม่อยู่ตรงเนินไม่อยู่ตรงเนินไปบ้านฟ้าหรือเปล่า
ไปบ้านเออไอ้กูเห็นมันโฉบไปบ้านใหญ่ระวังด้วย
เอ้ยไม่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 มันกำลังหา
อยู่กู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 
โอเคโอเคโอเค
อยู่กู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 
โอเคเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
ไว้เป็นอันปั่นเลย
กูไปต้องเครื่องปั่น
กูจ้องตากูจ้องตาจ้องตากูรักมัน
ชิบหายมันมา
รักเฮียรักมวย
มันอยู่บนอยู่บน ต้องกลัวเนี่ยไม่ต้องกลัว
ปั่นเครื่อง
ต้องกลัวเฮ้ยไอเนี่ยเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเครื่องมันติดกันเครื่องมันติดกัน ไอเชี่ยอุ้มไอสัตว์
เล่นอยู่เล่นอยู่
โอ้ยยังตึงอ่ะปั่นชิวๆเลย
หัวใจแดงทะลุหน้าอกนะนะ
I love you so
ไอเนี่ยไม่ปั่นไม่ปั่นเดี๋ยวกูปั่นเอง
กูไปปั่นเครื่องซ้ำของของไอ้ของไอ้ตองแล้วกัน
โอ้ย
กูต้องไปปั่นฝั่งนู้นด้วยวะไม่งั้นแน่นอน
เอากดพิษไอ้เหี้ยกดพิษ
อ้าวโดนดึงคอตายอ่ะ
กูกดพิษโอ้โห
มาโดนดึงคอต่อหน้ากูเลยเฮีย
ไม่กูจะกดกูจะกดใช้เข็มไอ้เหี้ยมันปีนจะไปเฉยเลย
เรียบร้อยจ้า คลื่นแห่งความหวาดกลัวหนึ่งร้อยยี่สิบวินาท
เฮีย
คุยคุยีเกมกากอะเฮียเกมโคตรหล่อเลยสัตว์ไอ้เฮีย
เกมดีคุณภาพดีอุ้มมันไปทางไหนวะ
โอ้ยแม่งแม่ง แล้วกูใช้แข่งกูด้วยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกูอยู่ตรงกู อยู่แถวกูอยู่แถวกู
กูปั่นไฟอีกฝั่งหนึ่งนะเว้ย
มันไปมันไป ตอนตอนนี้
มันมันมันอยู่ศพมันมันอยู่ตรงกูมาเฝ้ากูอยู่
เออเห็นแล้วกูเห็นมัน
รู้เรื่อง
มันอยู่สวนสนุก
มาทึบเครื่อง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 
เปิดเตียวดิเปิดเตียว
เปิดแล้ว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 
กูปั่นอยู่กูปั่นอยู่ตรงตรงเครื่องเก่าไอ้ตองอ่ะ
โอ้มึงอยู่โซนมันก็หมดเลยเหรอ
มันเดินไปทางกู
ใครปั่นอยู่คนเดียวอ่ะใครปั่นอยู่คนเดียวซ้ายขวาบนอ่ะเอ้
ไม่ กูกูกู
เอ้ยมาเอ้ยช่วยได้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 มันอยู่ตรงกู
ยเอ้ยบ้านบ้าน บ้านเล็กซ้ายล่างนะบ้าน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 เล็กซ้ายล่างนะบ้านเล็กซ้ายล่าง
ที่ไหนวะ
ตองกูกำลังไปกูกำลังไปเอ้ยเอด้ากู
ที่ไหนวะ
มันอยู่ตรงกูช่วยได้ช่วยได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วช่วยเราช่วยเรา
โดน
ไอพี่ลิงไอฮีลิงไอฮีลิง
เออไม่ได้แซมต่อเด้อมันได้ไม่ได้แซมต่อบ้านฟ้า
เอ้ยมันบอกว่าขอบคุณที่ช่วยว่ะ ยอมไลน์บอกว่า
Thank you
thank you thank you เพื่อน
กูแตกว่ะเพื่อน
เล่นไปเล่นไป
แต่
กูแตกว่ะ
กูจริงกูจูได้นานกว่านี้เอ้ยผมมันมีอุ้มล็อกเครื่อง
สัตว์เอ้ย
โอ้ยของเตอร์ของมันเลยนี่นะใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
ห้องวีหรือเปล่า ใช่เพื่อนห้องวี
โอ้ยเออ
มันจะโดนยิมๆเลยว่า
อุ้ยเชียร์บล็อกหลุดนะเนี่ย แต่กูโดนแขวนแล้ว
ชิบหายละไปไง เสียงใครปั่นวะต้องมาฮิวก่อนไหม
ไม่นะ
มันมาเปล่าวะ
สเตลมานี่กูมึงไม่มึงก็กูนั่นแหละที่เหลือขอให้เป็นกูแล้วกันนะ
มันน่าจะเตียวไปหาคนเดียวอ่ะ
จะจิ้มกูอะดิ
โยกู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 
โอเคโอเค
สวยเลย
ลองเดี๋ยวกูไปช่วยช่วยแซม
ระดับเม็ก
ไม่รู้ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไป
ใจ
ซ์โทมัส
หาพวกมึงแล้วไปหาพวกมึงแล้วเปล่าไปหาพวกมึงแล้วเปล่า
เอ้า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปหาไปไหนแล้วไม่รู้
กูลองไป
ไม่ใช่ ไอ้กูปั่นแตกรัวๆเลยว่ะไอ้เหี้ยทำอังกฤษเสร็จเนี่ย
กูลองไปช่วยแซม
ใช่เนี่ยระวังเนี่ยระวัง เขาเรียกว่าใช้ใช้สมองกับการคิดอังกฤษมากไปหน่อย
ไอ้กูปั่น
เฮ้ยมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
แตกรัวๆเลยอ่ะ
กูมากูมากูช่วยกูช่วยกูช่วย
กูทำกูทำแตกแล้วกูทำแตกแล้วกูทำแตกแล้วมาแตกไหนมาแตกไหนมาแตกไหน ขึ้นมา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 
เหี้ย แตกไหนไป
โดดตามมาโดดตามโดดตามมา
โอ้ยตัวตัวทำลายสมองกูเลยเนี่ยพวกมึงพูดอะไรแต่ละอย่าง
มันซ้ำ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 
เฮ้ย ไอเซมันไม่โดดหน้าต่างมันกินแบบเพื่อน
เฮ้ย
ใครมาแมทใครมาแมทเอลทีอ่ะปั่นอยู่นะ
มันไม่กระทืบไม้หรอวะ
กระเทือมันอยู่กูมันใหญ่โหล
เดินแล้วเดินแล้ว
วิวข้างบ้านใหญ่
เอาเสร็จแล้วเรา
เออรับเรื่องรับทราบเลย
แซมไปทางหลังปะแซมไปทางหลังปะแซมไปทางหลังปะ
ไม่มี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 
ไม่เอามาอะไรที่
มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่เปิดเตียวให้หน่อย
ใครวิ่งไปอ่ะ
เอาแต่หลังมาพวกมึงเนี่ยฮะ
เฮ้ยมันมองกูอยู่ป่ะ อยู่กับไอ้แซมแล้วสักพักไอ้แซมวิ่งผ่านกูคืออะไร งงเลย
กำลังปั่นบ้านเล็กอยู่นะปั่นบ้านเล็กอยู่
ปั่นอยู่ข้างบ้านใหญ่
เอ้าไอ้เหี้ย
เอี้ยไม้เสียไม้เนี่ย
ตีปิง มันตีปิงใส่ก
เสียไม้ไปูแล้ว
ต้องรีบปั่นแล้วอ่ะ
เออรีบเลยรีบเลยเฮ้ยแต่ว่าก็ยังไม่เฟดกู
รีบอยู่รีบอยู่
ตองตองกูปั่นจากบ้านเล็กนะตองกูปั่นจากบ้านเล็กนะ
เฟดสองคนหนึ่งแน่นอน
กูปั่นอยู่ซ้ายล่างปั่นอยู่ซ้ายล่าง
อ่าฮะ
กูอยู่กูอยู่ตองไอ้ตอง
เห็นไฟกู
เดี๋ยวนี้กู
ไปหา ไปไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่ ไปบ้านใหญ่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ตัว มันมา
หากูแล้วมั้งเนี่ย
เออมันอยู่ข้างบน
เฮ้ยมัน ได้ม้วน
ตองตองฮิวหน่อย
เดี๋ยวช่วยเอง
เออมันเห็นมันเห็นไฟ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 
ไอ้ที่มันเห็นมันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
แยกแยกออกมาช่วยกูคนนึงฮัลโหล
ไหนมันเห็นตองมัน stealth มัน stealth
มันอยู่กูรัวๆเลย
กูไม่เชื่อแซมกูไม่เชื่อแซม
โอเคโอเคเฮ้ยเครื่องไหนเครื่องไหนจะเสร็จเนี่ยเครื่องไหนจะเสร็จเมื่อกี้
รัวเลย
ได้นะกูจะเติมไม่นะ
เออมึงมึงสูบไว้นี่ตีไปเถอะ
กดเอ้ยไอเดียเนี่ยกูกดผิดไอเดีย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 
กูลังไปกูลังไป มาแล้วชิบหาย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 
ไอเนี่ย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 
ไอ
มามาทันทันทัน
ไม่โอ้ยเหี้ยยังไม่ได้โดนแขน
ไอตอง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 กูจะเสร็จแล้วตอง
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
มันก็ต้องอุ้ม
อะไรแซม อะไรเล่า
โอ้ไม่ทันโทษทีวะ
เอ้า
ไม่ไอตองมีเรื่อยๆไงเฮียไม่ทันว่ะ
กูเป็นเฮียอะไรวะ
ตรงเครื่องกูใกล้เสร็จแล้วเนี่ยชิบหายละ
ไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้เรียน
เหี้ยกูเดินผิด
เอ้ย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 พวกพวกมึงพวกมึงมารอติดเครื่องไอเนี่ยมันมารอติดเครื่องมึงได้ปะ
อยู่ไหน
ไม่ไม่เครื่อง
มารอติด
เครื่องไหนเครื่อง
กูเครื่องกู
มารอติด
ไหนเครื่องไหน
โดนกระทืบ
ไม่ไม่มามาไม่ไม่กูปั่นจะเสร็จแล้วมึงมึงมึงรอติดเก้าเก้าแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่เดิมไงสัตว์ที่เดิมเลยที่เดิมเครื่องเดิมเครื่องเดิม
อยู่ตรงไหน ติดไหนวะไอ้เครื่องหน้าเหรอ
เออเครื่องนั้นที่จะเสร็จละที่กูปั่นเมื่อกี้เครื่องใกล้ๆมาข้ามบ้านใหญ่อะมึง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 เข้ามาติดเดี๋ยวกูไปช่วย มึงเข้ามาถึงแล้วบอกติดนะ
อารีอารีนาลีใช่ไหม
ไม่มีเลยเลยกูมีเลย
เครื่องข้างบ้านใหญ่ตรงไหนวะอีกฝั่งหนึ่งปะ
ก็นี่ไงเครื่องที่มึงไอ้ที่ไอ้ตรงที่เมื่อกี้เร็ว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 โดดเลยโดดเลยโดดเลยเราติดเราติด
โอเคโอเค เชี่ยมันอยู่มันอยู่แถวกู
ถ้ากูโดนตีมึงติดเลยนะ
เดี๋ยวกูหาเครื่องก่อน
มันยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงเลย
เร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
มันยังไม่ถึงเลย
เอายัง
ประตูไหนดีวะ
ติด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 
เอาดิ
ลุก
ไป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 
ประตูซ้ายไอเนี่ยประตูซ้าย
ไอ้เหี้ยคนคอมโบเลย
กูเปิดประตูนี่สวนสนุกสวนสนุก
เออเออ
แต่เปิดอีกฝั่งนึง
มาไล่
มาเอากูมาเอากู
เฮ้ยประตูอีกฝั่งหนึ่งยังไม่เปิดนะเว้ยประตูตอนนั้นเปิดอยู่
เออมาไล่ไอ้ก้า
กูกำลังเปิดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ประตูตอนนั้นเปิดอยู่
สวนสนุก
กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่
มีนวันปะ
ไม่มีไม้กูเล่นเลยโล
หมดแล้วนี่
มาแล้วมาแล้วไอ้ก้าไอ้ก้ามามาตรงสวนสนุกเดี๋ยวกูอุ้ยเชี่ยแม่มึง
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์หาหาหา
ออกเลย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 
หาหา
หาก่อน
ออกได้ออกนะถ้าออกได้ออกนะ
ออกเหี้ยแล้วกูยังเปิดประตูไม่เสร็จเลยแล้วกูอยู่ตรงมึงด้วยอุ้ม
หาก่อนไอ้เหี้ย ต้องหาทั้งนั้นอ่ะ
แล้วแขวนตรงนี้ไง
เชี่ยรีบหามัน
มีเวลาแค่สองเฟสนะไอ้เหี้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
เดี๋ยวกูหา
ที่ที่เก้าเฟสสองเหรอ
เห็นปะน่ะเห็นปะน่ะเห็นปะน่ะไม่เห็นไอ้เซฟเฉย
เฮ้ย
What the fuck bro
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เห็นว่ามันไหนวะ
เห็นเฉยวะ
เฮ้ยกูเห็นน้องวันแล้วอยู่ข้างกูเลย
เอ้าอุ้มมึงเปิดเตียวมันดิ
รีบเปิดรีบเปิดรีบเปิด เปิดอยู่เปิดอยู่กูเปิดอยู่กูเปิดอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงแมสอยู่ตรงแมสรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดมันไปมันไปหาแล้ว
ชิป ชิป
ตอนเนี้ย
ไอ้แซมเปิดประตูแซมเปิดประตูก่อน
มาหากูมาหากู
เปิดประตูเปิดประตูอย่าเพิ่งด้วยเปิดประตูก่อนอย่าเพิ่งด้วย
มันไล่มันไล่ใครอ่ะ
อยู่กับไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้ตองดึงดิ
ไล่กูไล่กู
ถ้าถ้าถ้าปล่อยบอกถ้าปล่อยบอกนะถ้าปล่อยบอกนะ
ดึงเลย
ชิบหายแล้วโทเทมอยู่ตรงกู
ไอ้แซมไปแซมไปไอ้แซมไอ้แซมไปไอ้แซมไปช่วยก่อนไอ้แซมไปไปไปถอดตัวที่ก่อนไปไป
โทเทม มึงอยู่ไหนอ่ะต้องอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแหละ
ตองเห็นแล้วใช่ไหม
มันกลับนะมันกลับ
เอาได้ปะไอ้ไอ้แซมเอาได้ปะไอ้เหนียวได้ปะ
ชิบหายกูโดน
ไอ้
กูโดนกูโดน ไม่ได้ไม่
ถอน
อยู่ไหนวะโนวันอยู่ไหนอะ
ได้ไม่ได้โทเทมอยู่ตรงกู
มันอุ้มบอกนะถ้ามันถ้ามัน
ไม่ไม่มันไปหาเอ้ยมันจะอุ้มมันจะอุ้มอุ้มกูละอุ้มกูละ
โอเคกูถอนกูถอนอยู่กูถอนอยู่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคโอเคโอเคอุ้มอุ้มฮิวก่อนอุ้ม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 
กูเฟสแรกกูเฟสแรกกูเฟสแรก
เฮ้ยแล้วมันมันอุ้มอยู่คนด้วยนะ
ไอ้ไอ้ไอ้อุ้มฮิว
กูเฟสแรก สวย
นี่
มันไปหาแล้วมันไปหาแล้วมันไปหา
มามาฮิว
อยู่กูอุ้มอยู่กูอุ้ม ไม่มันมันกลับมันกลับมันกลับมันไม่ตามนะ
ตอนนั้นเปิดประตูเลยมันใกล้มากเปิดประตูก่อน
ฝั่งกูฝั่งกูคือแตะคือเสร็จเลย
อุ้มฮิวก่อนได้อุ้ม
มันมันอยู่มันอยู่ประตูนู้นอยู่ประตูนู้น
เฮ้ยมันเอามามามายาวมาเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปช่วยไอ้แซมไปช่วยแซมไปช่วยหน่อยกูเปิดประตู
กูไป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  อุ้มไปเปิดอุ้มไปเปิดกูกูไปช่วยอุ้มไปเปิดกูไปช่วย
โอ้มันเอามันเอายาวเลยประตูนี่เปิดยังอ่ะ
เปิดกูเปิดกูเปิดกูเปิดอยู่กูเปิดอยู่ ยังประตูนั้นเปิดแล้วประตูนั้นเปิดแล้วต้องประตูนั้นเปิดแล้ว เปิดเลยประตูนั้นเปิดแล้ว
เปิดก็เฮียแล้วเปิดเว้ยอะไร
เก้าเก้านี่ ออกมาเก้าเก้าแล้วเพื่อนเอ้ยอย่าเพิ่ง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 
อย่าเพิ่ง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 อย่า
ไม่
พี่ตอง
เพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อถึงเปิดแล้วนะอ๋อโทษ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 กูคิดว่าเก้าเก้ากูว่าเก้าเก้า
โอ้โห
มาฮิวมาฮิวก่อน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 
อะไรใกล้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 
มันอยู่ไหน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 
มาฮิวหน่อยมาฮิวหน่อย
เฮ้ยมันเอากูยาว
กูแทงนะ
มันไล่ว่ะมันไล่ว่ะมันไม่สนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอากูยาวมันเอากูยาว
ชิบหายแล้ว
ไปไปพวกมึงไปเลยพวกมึงไปเลย
เดี๋ยวกูช่วยตอง
ไปไม่ได้วะเฮียกูต้องไปกันสองคนอ่ะต้องฮิวกันก่อน
เอ้ยกลับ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 มันกลับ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 
กลับมาหามึงเหรอ
มันแอบอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลังกูเลย
มันต้องฮิวคู่อ่ะ
โอ้โหมันแอบ
เอ้ยโถมสามได้
แซมแทงได้ไหม
ไอแซมไอแซมไอแซม
โถม
มันแอบอยู่ตรงไม้โอ้โห
ไอแซมไอแซมแซมมันกระเป๋าอ่ะแซมมันกระเป๋าอ่ะ
เออ โถม
ไอสองไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลำไป
โถมสามได้โถมสามได้โถมสามได้
กูกดสตาร์ทมันเรียบร้อยไม่ต้องเนียน
เข้าสาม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 
เฮ้ยใครอยู่ในแมสมาเลย
ห้ามดนตรีนะห้ามดนตรีห้ามดนตรีห้ามดนตรีกูมาแล้วกูมาแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วไอเนี่ยมันฟันมึงก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยสวย
ตีไม่โดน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 
มันฟันกู
สวยสวย
เดี๋ยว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 ไปเลยไปเลยไปเลย
แซมแซมวิ่งออกแซมวิ่งออก
กูออกแล้วกูออกมาแล้ว
I love you so โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
บล็อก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 เฮ้ยไอ้เหี้ย
ยูเลียดยูเลียดยูเลียด
เออไม่ออกก็ไม่ได้ออกกันนะไม่ได้ออกกันนะ
เฮ้ยกูกูไม่ได้ออกกูไม่ได้ออก
อยู่ที่บอกไอ้ตัว
เฮ้ยกูไม่ได้ออกกูไม่ได้ออก
ไอ้ตัว
ไปไปไป ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรดีอะไรกันนะประตู
เฮ้ยตามไม่ได้ออกตามไม่ได้ออกเฮ้ยไม่ได้ออก
อยู่เดี๋ยว
ไม่ได้ออก